เอาเลยครับผมมาเจอ quest ที่ยากระดับต้นๆกันหน่อยดีกว่านะครับผมจริงๆแล้วก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นหรอกนะสามารถอ่านแล้วก็ทำตามเขาได้นะครับผม หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยแม่งยากจังวะนะครับผมก็ต้องบอกนะครับผมว่าเออแม่งยากจริงนะเว้ย ถ้าแบบคนที่ไม่มีความรู้ด้านอะไรเลยพวกนี้นะครับผมแต่จริงๆแล้วด้าน Cyber Security ก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนะครับผมที่จะต้อง เตรียมการและมีความรู้นะครับผม อันนี้ก็สำหรับใครที่มี MetaMask ก็โหลดไปนะครับผมถ้ามี MetaMask แล้วนะครับผม Add Network นะครับผมแล้วก็กด put Linea Goerli Test Network นะครับผมก็ใส่เข้าไปให้เรียบร้อยนะฮะเนี่ย Linea นะครับผมขึ้นมาปุ๊บก็จะมีตัว Goerli Testnet นะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะฮะเพื่อความเข้าใจอย่างตรงกันนะครับผม โอเค จากนั้นเสร็จปุ๊บนะฮะคุณเลือกเข้าไปนะครับผมในส่วนของการเพิ่ม Add Network นะครับผมมันก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาอย่างนี้นะฮะเราพิมพ์ได้นะครับผมอันนี้ Prime อันนี้อะไรวะ เอา add ไปไหนแล้วกันอะไรก็ไม่รู้ add ไปก่อน ถือกติ add ไว้ก่อนงง เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องนั้น เรื่องสำคัญคือ Linea ครับ เราพิมพ์คำว่า Linea ได้นะครับผม มันจะมีขึ้นมา Linea Goerli Testnet เห็นไหมครับผม แล้วก็กดเข้าไปแค่นั้นเองครับ ไม่ยาก จากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับ เขาบอกว่า เฮ้ยสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดนะ คุณต้องมี main network ก่อน ซึ่งเราจะเรียกพวกมันว่า Linea 1 แล้วคุณก็สร้าง Linea 2 กับ 3 ขึ้นมา เพื่อที่จะทำให้คุณนั้นสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ที่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับผมในการสร้าง Linea 2 และ 3 นะครับ แน่นอน Account แรกนะครับผมเป็น Account สำคัญ Account main นะครับผมอย่าลืมนะฮะสำคัญ โอเค ผมกลับก่อนนะฮะแป๊บหนึ่ง นี่ปึ้งเข้าไปจากนั้นเสร็จปุ๊บไม่ใช่สิวะ อันนี้ ผิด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 นี่ มิสเตอร์จอห์นสันนะฮะเดจอห์นสันนี่ สร้างบัญชีใหม่นะครับผมซื้อ Linea 2นะฮะแล้วก็สร้างบัญชีใหม่อีกอันหนึ่งนะฮะผมซื้อ Linea 3เราสร้างขึ้นมาทำไมครับผมกระเป๋าเราสร้างขึ้นมาได้ตลอดนะเราสร้างกี่ตัวก็ได้นะแล้วแต่เรานะมันสิทธิ์ของเรานะผมสิทธิ์อันชอบธรรมของเรานะฮะนี่สุดยอดนะจากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับผมเราก็ทำ step 2ไปนะครับผม step 2ก็คือคุณต้องเอาfirst transaction นะครับผมของคุณ 0.00001 Linea Ethereum นะครับผมจาก Linea 1นะครับผม ไปที่ address นะครับผมนี่นะฮะ identity verify นะครับผมให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะฮะ เราต้องดูให้เรียบร้อยนะครับผมว่าเราสามารถทำได้ตามที่ขั้นตอนที่เขาบอกนะครับผมไม่งั้นอาจจะมีความผิดพลาดนะครับ บอกไว้ก่อนนะฮะ เอาง่ายๆคือคุณอาจจะซวยได้ไม่รู้ตัวนะครับผมถ้าคุณไม่ทำตามขั้นตอนที่เขาบอกนะฮะ อย่าลืมฮะเลือกไปที่ Linea นะครับสำคัญนะครับ ไม่ใช่ mainnet นะเว้ย บอกนะฮะเดี๋ยว เข้าไป mainnet ที่หายนะฮะที่หายแบบไม่รู้ตัวเลยนะฮะ จากนั้นคุณก็ส่งนะครับผมปึ้งเข้าไปฮะใน 0.0001 ใช่ไหม จำมันไม่ได้0 0 3 ตัว โอเค Linea Ethereum นะฮะ 0.0 2ตัวโอเคกดถัดไปนะครับผมแล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งนะฮะกดยืนยันครับผม รอแป๊บหนึ่งนะครับผมจากการ setting นะฮะแล้วเราก็ส่งนะครับในโอนระหว่างบัญชีของเรานะครับผม ตามที่เขาบอกเลยครับผม 0.02 0.03 นะครับผมตามนั้นเลย 0.0002 ปึ้งเข้าไป มันจะมีช้าเร็วช่างมันนะฮะไม่ต้องสนใจครับผมส่งไปก่อนฮะให้เรียบร้อย ถามว่าจำเป็นต้องรอไหมไม่จำเป็นต้องรอนะครับผม 0003 นะ 0003 โอเคครับ กดถัดไปครับผม ยืนยันครับ Linea Ethereum ทั้งหมดนะครับเป็น Linea ฟรีนะครับผมไม่เสียตังค์สักบาทเดียวนะครับผมอย่าไปเสียตังค์นะครับโดยใช่เหตุนะครับผมจากนั้นเสร็จปุ๊บนะคุณ connect นะครับผม Linea นะ Happy Lab นะครับผม Happy Lab นะฮะ จากนั้นนะครับผมวาง wallet นะครับผม1ของคุณให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็แน่นอนนะครับผม choice นะครับผม correct นะครับผม มันจะมีขั้นตอนให้เราดูนะฮะเนี่ยขั้นตอนนะฮะ ไม่ต้องรีบฮะค่อยๆทำไป login MetaMask นะครับผมใน Happy นะครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับผม อันนี้คือส่วนหนึ่งนะฮะ <laughs> โอ้เยอะเหมือนกันอ่ะเนี่ยนะครับผมจากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับผมมัน address bar เสร็จปุ๊บ choice the correct period นะครับผมนี่ choice นะครับผม correct period นะครับผม เรียบร้อย แล้วจากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับกดเฟน กดไฟล์ค้นหานะครับผมนี่กดไฟล์ปั้งเข้าไป โตเดโตเด อ้าวเวนอะไรเนี่ย เดี๋ยวมันไม่เป็นตัว L วะ เดี๋ยวนะ ทำไมไม่เป็นตัว L วะอ๋อนี่เหรอเดี๋ยวก่อน อ๋อมันต้องให้เป็นตัว L ใช่ไหม เดี๋ยว period ในวันเหรอก็อ๋อวันนี้ลืมไป มันคือมัน โอ้แม่งเอ้ยงงเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยแหละ31 30 31น่าจะเป็นประมาณนี้มั้งก็ เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวนะ ผมพลาดอะไรป่ะเนี่ย ก็ไม่พลาดนี่ถูกนี่ ผมทำอะไรผิด เดี๋ยวงงเล็กน้อย Delete ทิ้งก่อนเนี่ย งงเว้ย เราต้องพลาดจุดไหนสักจุดแน่ๆเลย Reset filter อ่าฮะ30 1 2ไม่ใช่ อ๋อ นี่ไม่ เดี๋ยว ไม่ง่ายไม่ง่าย ใครบอกว่าง่าย เอา error เฉยว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ 1ไปถึง2 1ไปถึง3ฉันทำอะไรผิดอ่ะ อ๋อ เป็น30วันเดียวกันเหรอ ก็ไม่ผิดเนี่ย ฉันทำอะไรผิดอ่ะ นั่นน่ะสิครับ ผมทำอะไรผิดครับ อ๋อ มันให้ลาก transaction เหรอ ก็ถูกแล้วใช่ไหม ถูกแล้วใช่ไหมนะ ทำไมลากไม่ได้ล่ะ เป็นตัว L กลับหัวได้ไหม เออ น่าจะได้อยู่ เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ เออ อ๋อ ตัวอื่นก็ลบทิ้งไป อ๋อ แล้วจากนั้นก็เมื่อเรา screenshot แล้วเราก็โอเค ไม่มีปัญหา delete node ทิ้งไป นี่ฉลาด นี่ mega clever ฉลาดสุดๆ ใช่เปล่าวะ ไม่แน่ใจว่าใช่ไหม แม่งงงไม่หายนะ โอเคครับ พอจากนั้นเสร็จปุ๊บเรา save รูปเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับผม แล้วก็จะใส่แฮชแท็กของเราไปนะครับผม โดยการอ้างอิงนะครับผม I am นี่เข้าไปแล้วก็แฮชแท็กนะครับผม นี่จาก Linea 1นะฮะ นี่ ถึงแม้จะดูงง ซึ่งก็งงจริงๆนะฮะ Linea week 5โอเค ผมทำถูกต้องแล้ว ทุกขั้นตอนถูกต้องแล้ว แต่จะใช้ได้หรือเปล่า อีกเรื่องหนึ่ง แล้วก็ใส่รูปเข้าไปนะครับผม นะฮะเสร็จขั้นตอนครับผมในส่วนแรกแล้วนะครับผมจากนั้นเสร็จปุ๊บก็ไปเอาอย่าลืมนะฮะผมใส่ฟอร์มด้วยนะครับ รู้สึกว่าต้องให้ใส่ฟอร์มด้วยมั้งถ้าเกิดมีปัญหาหรือเปล่านะ อันนี้ผมดูจากตัวไอ้นี่นะฮะ โอเค ถือว่าถูกต้องแล้วนะฮะ อย่าลืมใส่ฟอร์มนะครับผมสำคัญตรงส่วนนี้ นี่เป็น Twitter Handle นะครับผม โอเค กดส่งให้เรียบร้อยครับ เรียบร้อย จากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับผมนี่คือขั้นตอนทั้งหมดนะครับผมที่เขาให้ทำนะครับ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ แล้วก็มา verify กันดูนะครับผมว่าได้ไหม อาจจะไม่ อ๋อ ต้องรอนะครับผมประมาณ สักเล็กน้อยแหละนะผมว่า แล้วก็อันนี้ verify เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมมาต่อตัวที่2นะครับ มันมือมากครับบอก นี่ โอ้โห เด็ดดวงขอบอก มาทำตามขั้นตอนที่เขาบอกกันนะครับผม อย่างรวดเร็ว ผมเปิดเชสเผื่อไว้ด้วยเลยนะฮะ บางตัวก็รู้สึกไม่ง่าย ถ้าคุณง่ายง่ายที่ไหนล่ะ เรียบร้อย จากนั้นนะครับผมมาส่วนของตัว Thirst Web 3 นะครับผมจากตัวนี้นะฮะ แหมเรามามันกันดีกว่า ตัว Thirst Web 3 นะครับผมสิ่งแรกคือคุณ Connect ไปเลยนะฮะ ต้องบอกนะครับผมว่าไม่ง่าย นะฮะ ทำอะไรก็ตามสักอย่างหนึ่งนะครับผมถ้าคุณไม่ตั้งใจทำนะครับผมสิ่งที่คุณทำก็จะรู้สึกไม่ง่ายทั้งนั้นแหละนะฮะ มา อย่าลืมนะครับสิ่งสำคัญนะครับผมคือคุณต้อง deploy Linea Testnet นะครับผมไม่ใช่ ตัว Matic นะฮะเดี๋ยวอย่าใช้ผิดนะฮะใช้ผิดนี่ ชิเป่งปกป่งเลยนะครับ โอเค เราเลือก Linea แล้วนะครับผมสิ่งสำคัญที่สุดรองลงมานะครับผมคือการเลือก Linea Testnet ให้เรียบร้อยนะครับผมจากนั้นเสร็จปุ๊บไปเลือก Token Drop นะฮะ ทีละอย่างนะฮะทีละขั้นตอนนะฮะอันนี้ผมต้องดูไปด้วยนะฮะ ใช้ตัว drop ให้เลือกมา ไหน drop ฟะ NFT drop ตัว drop ข้างล่างโอเคเห็นแล้วเลือก drop นะครับผมเลือก Token Drop นะฮะ มันแผบเลยตอนนี้ เลือก Token Drop เสร็จปุ๊บเลือก deploy now นะครับผม deploy now จากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับผมเราก็ใส่ชื่อของเรานะครับผม จริงๆแล้วมันก็คือ metadata ของเรานะครับผมต่อไป symbol นะครับผม description นะครับผม จากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับเราจะอัปโหลดก็ไม่อัปโหลดก็ได้ไม่อัปโหลดก็ได้นะฮะโอ้โหโห นี่พี่คิดจะทำอะไรกันนะครับเนี่ย มา deploy นะครับผมก่อน deploy นะฮะดูให้ดีนะครับผมว่าเรามีปัญหาส่วนไหนหรือเปล่านะครับผมสิ่งสำคัญนะครับผมในตอนนี้เนี่ยคือเราต้องดูนะครับผมว่าเฮ้ยขั้นตอนที่เราลงเรียบร้อยแล้วนะ โอเคต่อ deploy เลยนะครับ รอสักนิดนึงนะครับผมก่อน deploy นะครับ เดี๋ยวนะทำไมกระเป๋าไปอยู่ตรงนู้นล่ะ กดยืนยันนะครับผมดูให้ดีๆนะฮะไม่ใช่เอา mainnet กดนะเฮ้ย อย่าเสียตังค์โดยใช่เหตุนะครับผมบอกไว้ก่อนนะฮะ ตอนนี้เรารอ deploy เสร็จนะครับผมเราจะไป claim condition นะครับผมกับ add face นะครับผม ผมคิดว่าไม่น่ามีอะไรมีปัญหานะฮะอันนี้ก็ขอลายเซ็นปกตินะครับผม รอไป โอ้ขั้นตอนแม่งเยอะใช้ได้เว้ยเฮ้ยยอมรับเลย นี่ถ้าไม่เปิดแบบเปิดเผื่อไว้นี่งงนะผมว่างงนะครับผมจากนั้นเสร็จปุ๊บไปที่ claim condition นะครับผม อันนี้ claim condition เสร็จนะครับผมเลือกนะครับผมpublic เหรอ ไหน public ล่ะ public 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 อ๋อเดี๋ยวนะ tab dashboard next public drop down เดี๋ยวนะฮะ condition public อ๋อกดเข้าไป add face add pip นี่ไง public โอเค หาตั้งนานกูหาไม่เจออีกแล้วโอ้ชกกันแต่หาเนี่ย จากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับผมเราเลือกเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็ลงมานะฮะเลือกนะครับผม unlimited นะครับผม อย่าไป unlimited ฮะเลือก รู้สึกว่าเขาจะให้เลือกแค่10เหรอ save 10ก็พอฮะ save นะครับผมให้เรียบร้อย ไม่จำเป็นต้องเลือก10ก็ได้นะฮะเลือกเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่นะผมว่าไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้ว เดี๋ยวขอดูเพิ่มเติมไปเรื่อยๆนะครับผม กดเข้าไปนะฮะอย่าลืมดูนะฮะสำคัญนะครับผมคือตัว testnet มันมี Linea นะฮะ อันนี้ยอมรับว่ายากนะฮะถ้าแบบไม่ได้มีขั้นตอนในการทำก็อาจจะแบบงงๆนิดหน่อย แต่ผมเชื่อทุกคนทำได้ฮะทุกคนทำได้ ตึงโป๊ะตึงโป๊ะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อเรามีตัวโทเค็นของเรานะครับผม10แล้วนะครับผมเราสามารถทำอะไรได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับผม นี่เป็นตัวหนึ่งที่สร้างโทเค็นนะครับผมเดี๋ยวหลายคนจะไม่ทราบนะฮะมันสร้างโทเค็นได้นะครับ เราจะมี limit 10นะครับผมไปที่ Amber นะครับผม Amber นะครับผม แล้วก็ไปที่ Dashboard now scroll connection เดี๋ยวนะ นี่ไง นี่ไง จากนั้นสปจะมี preview นะครับผมกด connect wallet ไปเลยนะครับผม เราจะได้เหรียญของเรามานะฮะ ดุกดุยเหรียญดุกดุย จากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับผม connect เสร็จปุ๊บแล้วก็อย่าลืมนะฮะสิ่งสำคัญนะครับผมคือมันมี10อันใช่ไหมล่ะครับจัดไปเลย10อันให้ครบ มินให้ครบ จบที่ รุ่นเรา เป็นฟรีโทเค็นนะครับผมไม่เสียตังค์นะฮะ จากนั้นเสร็จปุ๊บนะฮะเราก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับผม กดเซโลกดใส่ รออะไรกันเนี่ย กดเข้าไปนะครับผมรอสักแป๊บหนึ่งนะฮะรอให้มันมาก่อนนะครับผม ถ้าคุณไม่สามารถเคลมได้นะครับผมคุณก็ต้องดูให้ดีๆนะผมว่าเฮ้ยมันเต็มหรือเปล่านะครับ10นะครับผม โอ้โหพระเจ้าจอร์จแม่เจ้า quest ยาวจริงผมยอมรับเลย ผมไม่ค่อยได้เจอ quest ยาวขนาดนี้มาก่อนนะฮะ จากใจของผม quest ยาวแชป จากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับผมนี่เราจะมีขึ้นมานะผมคุณไม่สามารถที่จะ มินได้แล้ว10โทเค็นนี้ครบแล้วเรียบร้อยโอเคครับจากนั้นเสร็จปุ๊บคุณเลือกมาที่โทเค็นนะครับผม Tab views supply ทั้งหมดมี10 10ใช่ไหมนี่ไง got 10 got 10นะครับผมแล้วก็มี supply เรียบร้อยนะฮะจากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับคุณส่ง supply นะครับผมไปที่ quest หลักนะครับผมนี่ ปึ้งเข้าไป สิ่งสำคัญนะครับผมเลือก transfer นะครับผมแล้วก็เราก็เลือกนะครับแค่ไม่ต้องเยอะนะแค่ตัวเดียวพอนะครับผมใส่ address ไปนะครับ transfer token นะครับผมให้เรียบร้อยนะครับ ไอ้หยาเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวนะ อ๋อได้แล้วไม่มีปัญหา มีปัญหาระหว่างทางอะไรนิดหน่อยก็อย่าไปกังวลนะฮะก็จะเป็นปัญหาระหว่างทางเล็กน้อยฮะ จากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับผมคุณจะไป Linea Group รับต่อนะฮะโอ้โหยาวจังวะ <laughs> เสร็จปุ๊บเรียบร้อยนะครับผมเราส่งเรียบร้อยไปแล้วนะฮะก็จะเสร็จในส่วนขั้นตอนนี้นะครับผม เราแดะไปเรื่อยๆกัน อ่าฮะ Third Wave เสร็จแล้วนะครับผม Contact เสร็จอย่างรวดเร็วนะฮะ แล้วถ้ามันยังไม่ขึ้นมาไม่ต้องรีบนะครับผมมันน่าจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับผม Third Wave 1 2 3นะครับ quest จบหมดทุกอันแล้วนะครับผม เรียบร้อยก็จะเป็น Go Plus Security นะครับผมซึ่ง Go Plus Security นี้อาจจะต้องใช้ตัว Connect ของ Mainnet นะฮะ Main Wallet นะครับผมสำคัญนะครับผม อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับผม มันเป็นภาษาจีน แม่เจ้าเป็นภาษาจีน แบบนี้ แต่เป็นภาษาอังกฤษได้ครับไม่เป็นไรอย่ากังวล Linea ร่วมกับไอ้นี่นะครับผมอ่าฮะเอาเป็น main wallet เข้ามานะครับอ๋อไม่ใช่ main wallet ต้องบอกว่าคือตัวหลักของเรานะครับเข้าไปนะครับผมซึ่งเราสามารถดูได้นะครับผมว่าเฮ้ย เนี่ย20โทเค็นใส่เข้าไปนะฮะใส่เข้าไปให้หมด complete ที่เราจะดูนะครับผมแล้วก็ congratulation กด follow นะครับผมแค่นั้นเองจบแหละ เดี๋ยวเราดูก่อนนะ USD BNB USDC Messi Messi หรือเชียอะไรวะเนี่ย อะไรครับ นี่คืออะไรครับเนี่ย นี่คืออะไรครับเนี่ย เดี๋ยวนะ อ๋อ Less free token โอ้สายตากูแม่งไม่ดีแล้ว นะ มัน เอ้ยมันแล้วแต่เราไม่ใช่เหรอวะที่จะเลือก นี่ไม่จำเป็นต้องไอ้นี่เลยนี่ ใช่ เมสซี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 8 19เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันให้เลือก8ไหม2 4 6มันเลือก8อันไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนะ error แล้วสมอง error แล้วโอ้แม่งเอ้ยเดี๋ยว2 4 6 8อะ12เหรอ เดี๋ยวชีวิตสับสนอีกแล้ว อ๋อมันให้ดู อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ผมเข้าใจแล้วครับผมเข้าใจแล้ว สมองไม่สั่งการแล้ว โอเคมา เรามาดูตัวแรกกันนะครับผมมันโทเค็นเฮ้ยตัวนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดีเราสามารถดู checking ได้นะครับผมซึ่ง เฮ้ยดีว่ะอันนี้ดีมากเลย ช่วยได้เยอะ เดี๋ยวนะมันบอกให้กูทำอะไรสมองกูเป็นอะไรเนี่ย ไม่มีความเสี่ยง20รายการตรงนี้มี8รายการที่มีความเสี่ยงในขณะที่12รายการไม่มีมีความเสี่ยงประเภทต่างๆตอนนี้คุณต้องเลือกโทเค็นที่มีความเสี่ยง8รายการ โอเคไม่มีปัญหา BUSD ไม่มีความเสี่ยงโอเคไม่มีปัญหา FBTC ไม่มีความเสี่ยงไม่มีปัญหา FUSDT ไม่มีความเสี่ยงไม่มีปัญหา FWET ไม่มีความเสี่ยงไม่มีปัญหา ไอ้ตรงนี้ดีนะเนี่ยมันสามารถ checklist ได้นะครับไอ้ตัวในทบไอ้ Go Plus Lab นี่น่าสนใจฮะ อันนี้มีความเสี่ยง อันนี้ไม่มีความเสี่ยง เมสซี่น่าจะมีความอ๋อไม่มีความเสี่ยงนะเอา less item เสี่ยง อันนี้เสี่ยง2โอเค นี่เสี่ยงหมดเลยโอเค อันนี้เสี่ยงเยอะโอเค อันนี้เสี่ยง1โอเค อันนี้เสี่ยง1โอเค อันนี้น่าจะไม่เสี่ยงโอ้นี่เสี่ยงเยอะว่ะ อ๋อมันไม่เกี่ยวกับไอ้นี่มันเกี่ยวกับว่าความเสี่ยงที่เกิดขึ้นที่ไอ้นี่นี่ว่า โอ้ โอ้เจ๋งเจ๋งผมชอบนะเนี่ย คือถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยมันช่วยการดูระบบง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าอัลกอริทึมของระบบมันไม่ได้ยุ่งยากขนาดนั้นด้วยนะ เรียบร้อย congratulation นะฮะ forever เฮ้ย อันนี้เจ๋ง อันนี้เจ๋ง อันนี้ถือว่าเจ๋งเลย เจ๋งเจ๋งเจ๋งเอามาใช้งานหน่อยดีกว่า ผมไม่ค่อยได้ใช้งานหลายตัวนะครับผม เฮ้ยนี่ตัวนี้เจ๋ง เยี่ยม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  จากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับผม หลังจากที่คุณ เรียบร้อยนะฮะ คุณจัดการเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม detail ทั้งหมดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม ก็จะมีรายละเอียดนะครับผมที่เราจะต้องทำนะครับผม สุดท้ายก็คือ รอเวลานะครับผมอย่างเดียวนะครับผม ผมคิดว่าทุกอย่างน่าจะเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ตาม quest แต่ละ quest ที่ให้ลองทำนะเป็น quest ที่เป็น quest จริงๆนะที่เกิดขึ้นนะครับผม แล้วก็ระบบที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมในการตรวจสอบนะครับผมมากยิ่งขึ้นหลาย ๆ ชั้นนะครับผม ดีกว่าที่คุณนั้นจะ เสี่ยงเข้าไปในระบบที่คุณไม่รู้จักนะครับผม แล้วก็เสียหายโดยไม่รู้ตัวนะครับผม ยังไงก็ตามฝากไว้นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองมาใช้งานกันหน่อยดีกว่า เฮ้ย น่าสนใจว่ะ น่าสนใจ น่าสนใจ Pro Plus ECO นี่ สวัสดี address ที่น่ารักของเรา Green Charge ไอ้ต้องใส่ไอ้นี่เข้าไป แม่ชอบจังเลย FCO Fintosh Address ชาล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 า ชาลาลา in the morning โอ้โอ้โอ้ชาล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 า เหลือ0 บาทแล้ว ว้าว ถอนหมดเลย เยี่ยมไปเลย Creator เราไปดูหน่อยดีกว่า เป็นยังไงบ้าง Footprints อู้ เอ๊ะ อู้ ฉลาดว่ะ เดี๋ยวนะ Foreign Transaction ดูหน่อยซิ ชาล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 าCD Network มีตัวหนึ่งนี่หว่า อยู่ใน DDoS น่าสนใจ น่าสนใจ สงสัยต้องขุดลึกลงไปหน่อยนะครับผม Fintosh Token นี่เจอละ ไอตัวนี้นี่เอง ยังมีคนที่ transfer อ๋อ มี multi transfer 2,152 คน นี่ถามจริงเหอะ ชีวิตมีแค่ 2,000 กว่าคนนี่ทำไมถึงทำใหญ่โตจังเลย โคตรน่าเศร้าเลย นี่ไม่มีความเสี่ยงด้วยพระเจ้าจอร์จ เฮ้ย กูเชื่อถือมึงได้ขนาดไหนวะเนี่ย ความเชื่อถือมึงไม่น่ามีเลยเนี่ย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมา recheck กันอีกทีนะครับผม มีหลายๆอย่างขึ้นมาน่าสนใจเหมือนกัน เดี๋ยวค่อยไป recheck กัน โอเคครับผมขั้นตอนทั้งหมดนะครับ ก็เลยลองทำดูแล้วนะครับยังไงก็ตามก็กดติดตามกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ